Active Learning เป็นหัวข้อสำคัญของการ ถ้าจะให้แปลเป็น ภาษาไทยเนี่ยก็น่าจะเรียกว่าการเรียนแบบใฝ่รู้ ซึ่งตรงข้ามกับการเรียนแบบ passive learning ที่เป็นการเรียนแบบรอรับอย่างเดียว เพราะฉะนั้นการเรียนแบบใฝ่รู้เนี่ยนะคะก็มีที่มา เอ๊ะทำไมเราต้องเน้นเรื่องการเรียนแบบใฝ่รู้ เอ๊ะการเรียนรู้เรื่องคุณธรรม จริยธรรม ศีลธรรมนะการเรียนรู้ธรรมะเนี่ยเรียนโดยแนวนี้ได้ไหม สิ่งที่เรียกว่าการเปลี่ยนแปลงการเรียนรู้ หรือว่าวิธีการเรียนรู้ของโลกในยุคปัจจุบัน เราก็จะพบว่าถ้าหันกลับมาดูวิธีการจัดการเรียนการสอนในบ้านเราเนี่ยนะคะจะยังอยู่ในโหมดเดิมก็คือให้ชื่อว่าโลกแห่งความฝัน Dream World ที่เป็นครึ่งวงกลมเหมือนฝาชีครอบเนี่ยนะคะในโลกแห่งความฝันเนี่ยเราจะพบว่าเรียนจากตำรานะครูเป็นผู้สอนนักเรียนเนี่ยก็เป็นผู้รับแล้วก็เมื่อรับแล้วเนี่ยต้องจดจำจดจำแล้วเมื่อจะสอบก็ต้องท่องเพราะว่ามันจำไม่ได้ทั้งหมดเวลาครูมาสอนเนี่ยนะครูสอนไปร้อยหนึ่งเนี่ย จะจำไปได้ทั้งหมดร้อยเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะคะก็อาจจะได้เพียงประมาณอย่างมากก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเมื่อจะสอบเนี่ยก็ต้องท่องและสอบแล้วดูกันที่คะแนนเพราะฉะนั้นก็หมายความว่าเราทดสอบความจำค่ะจำได้มากเท่าไหร่แต่ถามว่าเข้าใจจริงไหมเอาไปใช้ได้จริงหรือไม่อันนี้ไม่ทราบเลยไม่มีใครทราบเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยในยุคนี้เนี่ยเขาเรียกว่าย้ายพาราไดม์ชุดความคิดวิสัยทัศน์จากวิธีการเรียนการสอนแบบเดิมไปสู่วิธีการหนึ่งนี่เรียกว่าโลกแห่งความจริงชื่อเรียกว่า phenomenon based learning ก็คือการเรียนรู้จากสถานการณ์จริง real world จากโลกแห่งความเป็นจริงของผู้เรียนนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่มีความหมายต่อผู้เรียนโลกแห่งความเป็นจริงของเขาเนี่ยมันมีความหมายต่อชีวิตเขา มันมีความหมายต่อความเข้าใจของเขาเป็นเบื้องต้นไม่ได้เรียนจาก สิ่งที่อยู่ในตำราซึ่งห่างไกลจากชีวิตของเขาก็มีการแปลงวิธีการนะในการเรียนรู้เนี่ยให้เริ่มต้นจากสถานการณ์จริงก่อนอย่างโรงเรียนรุ่งอรุณทำมา ยี่สิบ ปีเนี่ยเราให้เด็กเรียนภาคสนามตลอดนะคะไปเรียนรู้เรื่องจริงในพื้นที่ไปเรียนรู้จักบุคคลนะอย่างป ห้าเนี่ยต้องไปอยู่กับชาวนา ที่จังหวัดสุพรรณบุรีบ้างที่เพชรบุรีบ้างเพื่อที่จะให้เขาเข้าใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในชีวิตข้าวที่เขากินอยู่ทุกวันนี้เนี่ยมันมายังไงนะคะไม่งั้นเด็กกรุงเทพเนี่ยไม่รู้เลยแล้วก็พอระดับมัธยมก็ให้เรียนรู้ตั้งแต่กรุงเทพเรียนรู้จักภาคกลางของประเทศไทย นะในมัธยมสองมัธยมสามก็ไปเรียนรู้ภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้ ถ้าหากว่าเขาไปเรียนอยู่แต่ในตำราเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะสัมผัสสิ่งนั้นได้ เขาต้องไปเรียนรู้จริงว่าในประเทศไทยนั้นเป็นอย่างไรนะคะ ต้องไปสัมผัสจริง แล้วก็เมื่ออยู่มัธยมปลายก็ออกไปเรียนรู้ประเทศเพื่อนบ้านรอบๆนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการเรียนจากสถานการณ์จริง